แบบนี้ฮะ แล้วก็2เห็นไหมศัตรูจะติดชิ่งตึ้งตึ้งตึ้งนะแข็งเห็นไหม ตัวละครน่ารำคาญมากอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จเราอะปั๊บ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 เห็นไหม อุ้ยได้ไหมนะเราพลิกได้นะพลิกแล้วก็ตึ๊ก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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เป็นไงล่ะ flicker โยกไป kill ในป้อมมานี่มัน mage หรือ assassin วู้ฮู้ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ลุงจะมาเล่นเซนก้านะครับถามว่าเซนก้าเป็นตัวละครที่ถูกมองข้ามแต่สำหรับลุงว่าตัวละครที่ดีนะเป็นตัวละครที่ป่วนนะครับมา ลุงยับ skill 2นะครับเพื่อ ชิ่งศัตรูฮะถ้าชิ่งครบ stack มันจะทำการแช่แข็งศัตรูแบบนี้นะเห็นไหม วันแล้วเป็นตัวละครที่น่ารำคาญนะอย่ามองข้ามเลยนะ ถ้าถามว่าลุงแล้วเวลา fight เนี่ยเราจะ skill อะไรก่อนแน่นอนนะ skill 1เนี่ย1ทำให้ศัตรูลอยขึ้นครับแล้วก็ skill 2เดี๋ยวดูนะแบบนี้ฮะ แล้วก็2เห็นไหมศัตรูจะติดชิ่งตึ้งตึ้งตึ้งนะแข็งเห็นไหม ตัวละครน่ารำคาญมากอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จเราอะปั๊บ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 เห็นไหม อุ้ยได้ไหมนะเราพลิกได้นะพลิกแล้วก็ตึ๊ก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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เป็นไงล่ะ flicker โยกไป kill ในป้อมมานี่มัน mage หรือ assassin วู้ฮู้แนะนำเซก้า flick นะแบบว่าไว้ flick หนี flick kill อะไรเงี้ย เฮ้ยเราเคลียร์กลางก่อนนะอย่าลืมนะ สำคัญในการเล่น rank นะเราเคลียร์เลนก่อนเดินนะ ท่องไว้เลยเคลียร์เลนเคลียร์เลนเดินเคลียร์เลนเดินเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยฮะ ผลักกลับไป stun มาแข็งนะย้อนแข็งนะ อุ้ย item ที่ลุงจะใช้ก็เซตตามนี้เลยนะพวกคุณนะ นำมาใช้กันได้นะบอกเลยว่า โคตรป่วนโคตรแรงโคตรหนืดบอกเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อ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 ย อยู่ไหม รออยู่กระจุกกระจุกเนี่ยอ้าวยอนเอ้ยไม่ใช่ยอน อยู่เนี่ย แข็งไปดิแข็งไปดิ slow ไปดิ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห นี่มัน mage หรือ assassin เรา skill เรื่อยๆนะไม่ต้องห่วง skill นะซินก้าใช้แบบ cooldown ไวมาก เดี๋ยว creep ไวด้วย เดี๋ยวรอ slow ก่อน เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะอย่างเงี้ยเรียบเนี่ยเห็นไหม เรา flick ได้นะเนี่ย flick ปั๊บปั๊บแล้วก็ ulti โอ้โห เป็นไงล่ะท่านผู้ชมเซนก้าตัวนี้ของจริง เวลาเจอเซนก้าแรงๆก็อย่าประมาทนะครับเรามี ulti นะเรามี ulti รออ้อยเข้ามา เอา skill 2นำไว้ อ้าวเรียบร้อยดิอันนี้ก็เรียบร้อยดิครับเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหการเปิด fight แบบระดับ supreme จริงๆอ่ะเอ้ย อ้าวอ้าวห้าวเหรอห้าวเหรอเซนก้า ยาวๆบอกเลยดันยาวๆเรียบร้อยดิเรียบตีดิเรียบตีดิ เออ ulti ไปเลยครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง skill ฮะ skill เรา cooldown ไว skill เราป่วนด้วย เราเน้นป่วนให้มากที่สุดนะท่านผู้ชมฮะ อย่าห้าวนะขอร้องเลย เอาดิเรียบร้อยดิเอาห้าวบอกแล้วอย่าห้าวกับเซนก้าเอาแข็งไปดิแข็งเลยก็ยกเอายกไม่โดนหรอชิปบัด งานเข้าเราละเอ้ยแต่เราก็รอดอยู่ดีป่ะ เอาเราไม่ลงหรอก ย้อนเอาเหรออย่าห้าวกับเราเลยเป็นไงขี่เรานี่ปลอดภัยไม่ต้องกลัว เรียบร้อยดิอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิฮะ ฟิกหนีก่อน เราฟิกกันเถอะ โอ้ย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 เอาอย่างนี้ก็สวยดิโดนยอน slow ไปทิ้งโอ้โห เป็นการล่อซื้อได้แบบว่าระดับ supreme <laughs> ไปล่างต่อ พยายามอ่านการเดินลายเห็นไหม skill ดักไว้เรา slow ได้เฮ้ยอ้อยอยู่นี่ว่ะ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะเรามี slow แล้วก็ ulti แข่งไว้ดิแข่งคู่นะเป็นไง คู่นะคู่นะชิงคู่นะ แข่งไหมไม่แข่งหรอไม่แข่งหรอ มาดิอ้อยมาดิมาดิ ว่าอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกเอาย้อนห้าวห้าวเหรอ5 kill แล้วว่ะ โอ้โห เป็นไงฮะท่านผู้ชมฮะอาเซนก้าลุงเป็นไง ก็จบกันแล้วในการเล่นอาเซนก้านะครับผมอย่าลืมนะเคลียร์ creep และเดินนะเคลียร์ creep และเดินในการ combo เซนก้านะครับถ้าอยู่ระยะไกลนะฮะ skill 1แล้วตามด้วย2แล้วก็ ulti นะครับแต่ถ้าเขาอยู่กันเยอะก็2 1แล้วก็ ulti ครับผมนะครับเซต item เซตอะไรใช้ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ